อ่านะครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับพี่นะครับจะมารีวิวนะครับ เจ้าตัวนี้เลยนะครับ เออ เดี๋ยวนะ ตัวไหนเอ่ยนี่นะครับ Cupid Camerawoman นะครับ ระดับ Legendary นะครับเออ damage เก้าพัน นะครับ rank ห้าสิบ นะครับ cooldown หนึ่งนะครับ ดี พี เอส เก้าพัน นะครับ ออกไปแล้วนะครับ สามแสน สี่หมื่นแปดพัน ตัวนะครับเออนะครับ ก็เป็นดีเจนนะครับ ตัวทองนั่นเองนะครับ เป็นตัวใหม่นะครับสำหรับกิจกรรมวาเลนไทน์นะครับ นี่ เออนะครับ มาดูกันนะครับว่ามันจะได้เรื่องหรือเปล่านะครับ ที่จะมานะครับโซโล่นะครับในโหมดของ Nightmare นะครับเออ เออนะครับ มาถึงครับก็วางกีนไปก่อนเลยนะครับ นี่ จะเอาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ <laughs> ก็คือจะเอาหัวใจด้วยนะครับ เก้าสิบ ดวงนะครับ ถ้าเราชนะนะครับ เราจะไม่ปล่อยให้เสียเวฟนะครับเออ ต่อมานะครับให้สร้าง ซานต้านะครับ มาหนึ่งตัวเลยนะครับ อ่ายังไหวอยู่นะครับ ที่ขอสร้างซานต้าตัวที่สองตามมานะครับ อ่านะครับ หลังจากนั้นพี่จะอัพซานต้านะครับ เป็นเลเวลสองนะครับ ไม่ใช่ซานต้าอือกินเลเซอร์นะครับเออ พูดยังไม่ถูกเลยนะครับ นี่สร้างซานต้าตัวที่สามออกมานะครับ เพื่อที่จะ boost เงินนะครับ อืม เดี๋ยวพี่จะวางนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับ พี่จะตั้งให้มันตีลาดนะครับเออ เลเวลหนึ่งนะครับ ใช้เงินหนึ่งหนึ่งร้อยนะครับเลเวลสองนะครับ ใช้สามร้อยนะครับ นี่อัพไปเลยนะครับ แต่พอเลเวล จะไปเลเวลสามเนี่ยนะครับ ใช้ สองพัน เลยนะครับ ค่อนข้างเยอะอยู่สมควรนะครับ อ่าพี่อัพกีนก่อนละกันนะครับ กีนก็มันมี damage อยู่นะครับ ช่วงต้นเกมนะครับ เยี่ยมเลยนะครับ อ่าพี่ก็จะสร้างฟาร์มตรงนี้แล้วกันนะครับเอาไว้ดักนะครับ stun นะครับ พวกสลง sleep ไปแล้วก็อัพนะครับ ซานต้านะครับให้ครบทั้งสามตัวเลยนะครับเออ นี่นะครับอืม เลเวลสองนะครับก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวดูให้ดูเลเวลสามนะครับว่าจะมีอะไรขึ้นมานะครับ เดี๋ยวพี่จะอัพกรีนนะครับ นี่นะครับ อัพกรีนเป็นเลเวลสี่นะครับเออ แล้วก็จะมาอัพโรดฟาร์มนะครับนี่ เงินเหลือก็อัพไปเลยนะครับ เราต้องดู damage ด้วยนะครับไหวหรือเปล่านะครับถ้ายังไหวนะครับให้เราไปอัพฟาร์มนะครับ เออหลักการง่ายๆเลยนะครับ อัพฟาร์มก่อนละกันนะครับ เพื่อจะ boost เงินเร็วๆนะครับนี่ พี่จะกด auto skip เลยนะครับ อ่านะครับดูทรงครับเริ่มไม่ค่อยไหวแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะอัพ Cupid Camerawoman นะครับเป็นเลเวลสามนะครับ ใช้เงินอยู่ที่ สองพัน นะครับนี่ เดี๋ยวดูความเปลี่ยนแปลงนะครับอะไรจะขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ตรงขานะครับสนับเข่านะครับ รูปหัวใจนะครับจะโผล่ขึ้นมาเออแล้วก็ลายที่เสื้อนะเป็นหัวใจเนี่ยเออนะครับ อืมเหมือนเหมือนเป็นเกราะเพิ่มขึ้นมาประมาณนี้นะครับเออ เดี๋ยวพี่นะครับจะอัพตัวเงินก่อนละกันนะครับ นี่ อัพ ซานต้านะครับเป็นเลเวลสามให้ครบทั้งสามตัวเลยนะครับ อืมนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่อัพกรีนไปเลยนะครับให้มันตันนะครับหนึ่งตัวเออ กรีนนะครับตันแล้วนะครับเลเวลสิบสี่นะครับกรีนต้องตันนะครับ จะเห็นได้ว่าระยะของกรีนเนี่ยจะสุดที่ปากถ้ำพอดีนะครับเออให้วางตำแหน่งประมาณนี้นะครับ แล้วพี่ก็จะอัพนะครับซานต้าเป็นเลเวลสี่นะครับ อ่านะครับเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวพี่จะอัพนะครับ คิวปิดนะครับเป็นเลเวลสี่นะครับใช้เงิน สี่พัน นะครับ คอยดูว่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ดูสวยนะครับนี่มีหัวใจรอบตัวเลยนะครับ เออ อ่าเดี๋ยวพี่จะอัพนะครับ นี่นะครับ ก็จะมีปีกที่ หัวนะครับเออตรงขึ้นมาแถวแถวหูนะครับเออ ปีกแห่งกามเทพหรือเปล่านะครับเออสองข้างนะครับขึ้นมา อืม นะครับ อัพตันแล้วนะครับตันอยู่ที่เลเวลสี่นะครับ max level นะครับ damage เก้าพัน นะครับแรงห้าสิบนะครับ cooldown หนึ่งนะครับเออ ที่จะสร้างนะครับ ตัวที่สองนะครับใกล้ๆกันเลยนะครับ เออ พี่ก็จะตั้งเป็นลาสนะครับนี่อัพให้ตันไปเลยนะครับเหมือนเงิน boost เร็วแล้วนะครับ อ่านะครับเสร็จแล้วนะครับพี่ก็จะมาอัพนะครับซานต้านะครับนี่อัพไปเลยนะครับ แลดูเหมือนยังยังไหวอยู่นะครับอ่าพี่อัพซานต้าไปเลยนะครับให้เป็นเลเวลหกนะครับ นี่ แล้วพี่ก็จะสร้างนะครับ แล้วพี่ก็จะวางนะครับเออพูดวางดีกว่านี่ วางข้างๆกันนะครับเอาลาสนะครับเออ มันจะได้ยิงไปในถนนเส้นตรงนี้นะครับเพราะอะไรนะครับ เพราะว่าลูกศรของเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวคิวปิดเนี่ยนะครับมันยิงทะลุ map นะครับหมายความว่าถ้ามันปล่อยไปแล้วมันยิงทะลุไปเลยนะครับ เออถ้าเราตั้งยิงตัวหลังมันก็จะโดนตัวแรกด้วยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ อืมระยะวงก็ยังไม่ถึง ปากทางนะครับ พี่จะอัพฟาร์มตรงนี้ก่อนนะครับให้ตันไปเลยนะครับโรดฟาร์มนี่โรดฟาร์มวาเลนไทน์นะครับพี่ก็เอามาด้วยนะครับเออ แล้วก็อัพให้ตันนะครับหนึ่งตัวนะครับเลเวลยี่สิบห้านะครับตันหนึ่งตัวแล้วนะครับ เออตันสองไปเลยนะครับเออ เดี๋ยวพี่จะอัพให้ตันให้หมดเลยละกันนะครับจะได้จบนะครับ อืมสังเกตนะครับก็ยังไหวอยู่นะครับ เริ่มเริ่มเริ่มไม่ค่อยไหวแล้วนะครับ เดี๋ยวพี่จะสร้างนะครับ อ่านะครับ แถวที่สองนะครับนี่ อัพให้ตันไปเลยนะครับนี่อัพซานต้าด้วยให้ตันตอนนี้ตัวฟาร์มนะครับซานต้านะครับกับรถดอกไม้นะครับที่ตันหมดแล้วนะครับเงินจะ boost เร็วมากๆเลยเออ พี่ก็จะมีเงินมาวาง นี่นะครับ เดี๋ยวนะ พยายามพยายามวางให้มันเป็นเป็นแถวนะครับ เออแถวตรงถนนเนี่ยนะครับตัวหลักตัวตัวกลางตรงนี้ตัวกลางตรงนี้สำคัญเลยนะครับ อ่าอัพให้ตันเลยนะครับเงินเหลือๆนะครับ นี่นะครับ วางค่อนข้างยากนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ อ่านะครับ เงินบูทเร็วมากนะครับ นี่ อ่านะครับพี่ก็สร้างครบแล้วนะครับสิบห้าตัวนะครับทั้งแมปนะครับ เออเดี๋ยวรอเงินบูทก่อนนะเดี๋ยวพี่จะลบให้หมดเลยนะครับได้ตัวฟาร์มนะครับ นะครับแถวแรกนะครับจะตั้งให้มันเป็นยิงลาดนะครับเออนี่นะครับ กระสุนมันจะได้ทะลุไปเรื่อยๆนะครับส่วนแถวที่สองนะครับพี่จะไม่ตั้งนะครับ แถวที่สามพี่ก็ไม่ตั้งนะครับให้มันเป็น first นะครับ กันมอนมันหลุดนะครับเออ อ่านะครับพอเงินมัน boost แล้วนะครับพี่ก็จะลบฟาร์มไปหนึ่งตัวนะครับ แล้วพี่ก็จะสร้างนะครับตรงนี้นะครับ นี่นะครับแล้วตั้งเป็นลาดนะครับเออ นี่นะครับวงตรงนี้นะครับมันจะไม่เลยนะครับ เลย เออเขาเรียกอะไร เลยถ้ำละกันนะครับเออเลย toilet นะครับ เลยจุดมอนออกนะครับมันยังไม่เลยนะครับถือว่า ดีเลยนะครับ แล้วพี่ก็จะนะครับวางตรงนี้นะครับ เรียบๆถนนนี้แหละนะครับ เดี๋ยววางไง อืม วางติดไม่ได้นะครับอืม วางติดได้ไหมได้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องวางแนวนี้นะครับเออ นี่นะครับ พี่ก็จะตั้งเป็นลาสนะครับตัวนี้นะครับ เออ หลังจากนั้นนะครับ พี่ก็จะวางใกล้ๆตรงนี้อีกนะครับหนึ่งตัวเลยนะครับติดถนนเส้นนี้นี่แหละนะครับ นี่นะครับแล้วพี่ก็จะตั้งเป็นลาสนะครับ ให้มันยิงตัวสุดท้ายนะครับเออ อ่าพี่ขายซานต้าไปเลยแล้วกันนะครับ อืมเดี๋ยวพี่ก็จะสร้างอีกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้นะครับ นี่แล้วพี่ก็จะตั้งเป็นลาสนะครับเออ ไอตัวหน้าพี่จะลาสหมดเลยนะครับนี่ ลองนะครับพี่คลิกที่วงตัวนี้นะครับนี่มันก็ยังไม่เลยนะครับยังไม่เลยนะครับ พี่ก็จะลบตัวนี้ไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับพี่จะสร้างกรีนนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับดักนี่นะครับ ดักอะไรนะครับ ดักตัวนี้เผื่อ slow นะครับ ดักเอ้ย ตัวนี้เผื่อโดน sleep นะครับผมเราจะได้มี green อีกตัวหนึ่งไว้ slow นะครับแต่ green ตัวที่สองนะครับพี่จะตั้งเป็น last นะครับให้มันตีตัวสุดท้ายนะครับเออ นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะครับมี green slow นะครับแล้วก็มีนะครับคิวปิดนะครับตัวทำ damage นะครับเออ เดี๋ยวพี่จะบอกอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าแถวข้างหน้านี่นะครับพี่ตั้งเป็น last นะครับแล้วก็สี่ตัวข้างหน้านี้พี่ก็ตั้งเป็น last นะครับส่วนหกตัวข้างหลังนี่นะครับที่ไม่ได้ตั้งนะครับเป็น first นะครับเออ green นะครับตัวหน้าสุดนะครับพี่ตั้งเป็น first นะครับ ตัวที่สองนะครับพี่ตั้งเป็น last นะครับเออ ก็ประมาณนี้นะครับ จริงๆนะครับใครไม่มีโรดฟาร์มก็ไม่ต้องเอามาก็ได้นะครับเอาแต่ซานต้าทีวีมาก็ได้นะครับที่ว่าเงินมัน boost เร็วอยู่นะครับ อืม เงินมันเหลือเยอะอยู่อะดูดินะครับพี่ขายซานต้าไปนะครับเงินพี่ยังเก้าหมื่นแล้วตอนเนี้ยเออ นะครับ ก็เอามาโซโล่ให้น้องๆดูนะครับ ว่ามันโหดหรือเปล่ามันยังไงนะครับ นี่นะครับตีรัวๆนะครับเออ เดี๋ยวพี่ นะครับ ขอจับภาพนิดนึงนะครับเออ อ่านะครับ นี่นะครับโอ้โหนะครับไหวชิวเลยนะครับ มอนมามอนนะครับไม่เลยถนนเส้นนี้แน่นอนนะครับ เออ เวฟที่สี่สิบเจ็ดแล้วนะครับยังไม่ผ่านถนนเส้นนี้เลยนะครับใส่รัวๆนะครับ damage มันทะลุทะลวงนะครับเออ นี่คือข้อดีนะครับ อ่ากิดมานะครับเออ อ่ากิดตายนะครับเยี่ยมเลยนะครับ อืมตัวพิษนะครับนี่ อืมนะ กินกินโดนสลีปรัวๆเลยนะครับเออ เวฟที่ห้าสิบแล้วนะครับเออ กินนะครับโดนสลีปนะครับอืม อ่าบอสออกมาแล้วนะครับนี่ บอสเลือดสองล้านห้านะครับเล่นคนเดียวนะครับเออ นะครับ เจ็ดตัวหน้าก็จะตีตัวล้านนะครับก็คือตีบอสก่อนนั่นเองนะครับเออโจมตีบอสนะครับ ส่วนกีนก็ slow บอสนะครับนี่ กีนอีกตัวหนึ่งก็ slow ตัวนู้นนะครับเออ บอสใกล้จะตายแล้วนะครับเออ อ่าบอสตายนะครับเออ ถือว่าเอาเรื่องอยู่นะครับโอ้โห โคตรตึงเลยนะครับ โหดมากๆเลยนะครับพี่ว่าเล่นไม่ตึงนะชิลมากกว่าเออนะครับนี่นะครับจบแล้วนะครับ เออนะ ได้เงินเต็มๆเลยนะครับหมื่นพันสองกับดอกหัวใจนะครับอีกเก้าสิบดวงนะครับเออ เออนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นยังไงบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับ กับตัวนะครับ เออ Cupid Camerawoman นะครับ solo Nightmare ผ่านนะครับเออ <laughs> เอาเรื่องเหมือนกันนะครับ ทำไปเล่นไปนะครับนี่ ก็นะครับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเออแล้วใครยังไม่มีเสื้อสุดเท่นะครับของพี่นี่นะครับ เออฝากซื้อด้วยนะครับสิบ Robux นะครับผมเออสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีน้องชายทุกคนด้วยนะครับ